ที่ความเป็นไปได้ ให้มองว่าเราจะส่งข่าวถึงลูกค้าอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะ พี่มดมีเคสนะคะ ชื่อว่าเดี๋ยวพี่มดโทรหาก่อน นะคะ โทรหาก่อนโทรหาก่อน เคสนี้นะคะ คุยกันก่อนนะคะ คุณตัวแทนเนี่ยได้ขออนุญาตคุณลูกค้าแล้วนะคะ แล้วคุณลูกค้าก็ยินดีที่จะให้มาแบ่งปันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอ่ยชื่อลูกค้านะคะ แล้วแต่ว่าเราจะบอกว่าอาชีพลูกค้าคืออะไร เพื่อเป็นการประกอบซีรีส์ของเรานะคะ เรื่องนี้มันเป็นการแชร์เคสเคลมนะจากภาคเหนือค่ะ จังหวัดลำปาง แต่ลูกค้าอยู่เชียงใหม่ ถ้าฉันพูดผิดก็ค่อยว่ากันกำลังจะโทรไลน์นะคะ หาน้องแจ็คนะคะ น้องแจ็คหน้าตาเป็นยังไงขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดนึง น้องแจ็คนี่ผู้หญิงนะคะ อุ้ยตายเม็ดลูกอม
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแจ็คได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เสียงเพราะมาก พูดภาษาเหนือสิเจ้า อู้เหนือ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องแจ็คคือคนก้มหน้าอยู่ชื่อสุนันท์แรกบุตรใช่ไหม
ใช่ละเจ้า
ผู้ชายคนนั้นคือ
สรุปแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะจะให้หนูอู้เหนือก็จะให้หนูอู้ภาษากลางเจ้า
ตามสะดวกเจ้า ถ้าเจ้าบ่อยก็บอกฮู้เจ้า เป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนจังหวัดลำปางค่ะพี่มดค่ะ
ค่ะ พูดดังๆกว่านี้นิดนึงนะ
ค่ะได้ค่ะได้ยินไหมคะ
<coughs> ปก ติเวลาคนพูดกับพี่มดเนี่ยเขาพูดเสียงดังมาก แต่วันนี้แจ็คอยู่ไกลหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ลำปางอากาศเป็นไงบ้างคะตอนนี้
กำลังร้อนอบอ้าวเหมือนกับอยู่ในเตาพอดีเลยค่ะ
กำลังร้อนอบอ้าว อ้าวทำไมพี่อ้อบอกฉันว่ากำลังเย็นวะ อยู่คนละที่เปล่า
พี่อ้อโกหก
อ้าวมาโอ้โห
ฝุ่นมันมาจาก
ฝุ่
เชียงใหม่
นมันมาจากเชียงใหม่ อ้าวไป เดี๋ยวชาวเชียงใหม่ด่าฉันอีก สุนันท์อยู่ในอาชีพนี้กี่ปีแล้วคะ
อยู่ในอาชีพนี้เป็นปีที่8ค่ะพี่มด
ปีที่8 แล้วก่อนเข้าสู่อาชีพสุนันท์ทำอะไรคะ
รับราชการอยู่ที่กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะ
โอ้โห ฟังดูดีมากนะคะ ราชการนี้เงินเดือนสูงใช่ไหมคะ ตำแหน่งใหญ่
<laughs> มีหน้าแต่ไม่มีเงินค่ะ
ก็8 ปี 8 ปีเป็นไงคะ มีความสุข มีความทุกข์ หรือว่าตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดในอาชีพนี้
ตอนแรกหนูคิดว่าหนูตัดสินใจถูกนะคะแต่อยู่ๆไปหนูคิดว่าหนูตัดสินใจผิดค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะพี่เต่าจะหาไฟมาลนก้นให้หนูตลอดเลยอะค่ะ
เอาอีกแล้ว ไม่เอา เราคุยกันแล้วเราจะไม่ว่าใครนะคะ หัวหน้าก็หาไฟมาลนก้นเพื่อให้เราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จจริงป่ะ
<laughs>
อ่ะ พี่เอ็มเดี๋ยวพี่เลื่อนรูปเองได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เอ็มเอาภาพออกนะคะ แอดมินฉันเอาเลื่อนรูปมา นะคะก็เคสที่เราจะมาแชร์กันเนี่ยนะคะเป็นเคสที่ลูกค้ามีอาชีพขายไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นน้องที่รู้จักในหมู่บ้านเนี้ยค่ะก็เป็นแม่ค้าขายไก่ทอด
อันนี้พี่โชว์ค่ะพี่โชว์เดี๋ยวกันนะพี่โชว์ไก่เพื่อทุกคนหิว
ซึ่งค่อนข้าง
<laughs> โอเคโอเคเล่ามาเล่าต่อค่ะขอโทษที
ค่ะก็เป็นน้องในหมู่บ้านนะคะก็มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายไก่ทอด
ค่ะ
อยู่ที่หน้ามชเชียงใหม่แล้วกัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ถือว่ารายได้ดีเลยค่ะแล้วก็น้องตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นลูกค้า EGP ของหนูเลยนะคะเบี้ยต่อ ประมาณ300,000กว่าบาท
เบี้ยต่อปีเหรอคะ
ต่อปี ค่ะ
อ่าอ่า
ก็
ขายไก่ดีขายไก่ดีขายไก่ดีอ่าอ่า
ครอบครัวนี้ ค่ะครอบครัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูกค้า EGP ของหนูทั้งครอบครัวเลยพี่สาวน้องสาวก็เบี้ยประมาณ300,000กว่าบาทเนี่ยค่ะ
โอ้
แต่พอช่วงหลังๆมาเศรษฐกิจไม่ดีน้องก็เลยขอลดเบี้ย
อืมอืม
ก็เลือกเท่าตามที่น้องจ่ายไหวก็ลดเหลือลงมาที่เหลือปีละประมาณ150,000
ขอลดสวัสดิการขอลดสวัสดิการใช่ไหมคะ
แต่สิ่งที่หนู ใช่ค่ะขอลดเงินฝากแล้วก็ขอลดสวัสดิการลง
เออเออ
แต่สิ่งที่หนูคุยกับน้องไว้ว่าสิ่งที่น้องต้องเหลือคือขอค่ารักษาพยาบาลอย่างน้อยที่สุดเลยเหมาจ่ายแผน1 ล้านแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลแบบ H&S ธรรมดาห้อง 2,000
เออ น้องก็เลยเหลือพาสโก1 ล้านแล้วก็เหลือ
ค่ะ
SNS ธรรมดาค่าห้องเท่าไหร่คะ
2,200ค่ะ
2,200เหตุผลที่เหลืออย่างนี้ไว้เพื่อให้น้องได้ค่าห้องมากพออย่างนั้นก็ได้4,200อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะจริงๆแล้วน้องมีพัดโกแผน3 ล้านนู่นนะคะแล้วก็ตัดลงมาเหลืออยู่ที่แผน
ว่าเขาเพิ่งเขาตัดเมื่อไหร่คะตัดปีที่แล้วหรือเพิ่งตัด ตัดตอนไหนคะ
ตัด
ตัดก่อนเกิดเหตุ
ตัดได้สัก2 ปีค่ะตัดก่อนเกิดเหตุค่ะ
อ่า แล้วน้องเขาเกิดเหตุอะไรคะ
น้องก็ขายไก่อยู่แล้วจู่ๆก็เดินชนกระทะไก่ทอดอันเนี้ยค่ะ แล้วมันก็ลดลงมา
หมายถึงกระทะมันก็คว่ำใส่น้องงี้เหรอคะ
ที่ ใช่ค่ะกระทะมันก็คว่ำใส่น้องแล้วก็ลดลงมาลาดช่วงล่างของตัว
คราวนี้ภาพที่ให้โชว์เนี่ยน้องคงไม่ว่าเราใช่ไหม
ค่ะ ขออนุญาตน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้อันนี้คือที่ลาดมาที่ขาแขนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ก็ ตอนแรกน้องก็คิดว่าไม่เป็นไรมากก็เลยขับรถไปที่โรงพยาบาลรัฐที่เชียงใหม่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรให้ยาไปทาที่บ้านแล้วก็กลับนะ
เออ
เงี้ยค่ะแต่น้อง
อ๋อเพราะหมายถึงว่าไอ้ตอนที่มันลัดลาดลงมามันอาจจะยังไม่ burn นะเนาะอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านในระหว่างที่น้องอยู่โรงพยาบาลแรกน้องก็โทรประสานกับหนูว่า เขาได้เกิดเหตุไฟ น้ำร้อนในกระทะลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
หนูก็บอกว่าโอเคตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไหนเขาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดละที่เชียงใหม่
อืม
เสร็จแล้วน้องก็บอกว่าคุณหมอให้กลับบ้านนะหนูก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วน้องรู้สึกดีขึ้นหรือยังอะไรแบบนี้
ค่ะ
น้องก็บอกว่าหนูยังรู้สึกปวดแสบปวดร้อน
ค่ะ
พอระหว่างที่น้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลแรกหนูก็โทรประสานงานกับโรงพยาบาลเชียงรามอีกที่หนึ่ง
เออ
สอบถามไปทาง โรงพยาบาลว่ามีคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
อืม
ถ้าหากว่ามีเดี๋ยวหนูอ่ะจะพาคนไข้ไปให้คุณหมอดูอาการหน่อยโรงพยาบาลก็ตอบรับมาว่าโอเคมีคุณหมอเฉพาะทางเรื่องนี้
ค่ะ อ่าฮะ
หนูก็เลยให้น้องขับมอไซค์ไปที่โรงพยาบาลนี้
อุ้ย
พอขับไปถึง
เออค่ะ
ค่ะคือตอนนั้นคือมันแผลมันยัง
ตอนนั้น มันไม่มีเลือดใช่ไหมคะตอนนั้นมันไม่มีเลือด
ใช่ค่ะ
อืม
พอไปถึงเชียงใหม่รามปุ๊บน้องคือใส่กางเกงยีน
โอ
ค่ะ
้
ก็ถอดกางเกงยีนมาคือเนื้อมันเริ่มติดกางเกงยีนออกมาละ
เออเอออันนี้ใช่ไหมไอ้ที่เห็นสีแดงๆนี่คือถอดกางเกงยีนแล้วเป็นรูปกางเกงยีนเลยอ๋อเออเออ
คุณหมอก็บอกว่าอุ้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ทำการ ตรวจที่เชียงใหม่รามไปอยู่ทั้งหมด27วัน
ฮะ27 วันนี้อย่างนี้เรียกว่าอย่างนี้คือเรียกว่ามันลึกไปถึงผิวชั้นที่3ไหมคะ
ค่ะก็ใน ค่ะลึกไปถึงชั้นที่3
เออ ฮะแล้วน้องอยู่โรงพยาบาลพี่มดเห็นน้องแจ็คทำรายการมาให้พี่มดดูนะคะแอดมินมีอะไรเปล่าคะ อุบอิบอุบอิบกันนะคะอ่ะคราวนี้พวกเราคะลูกค้านี่นะคะลูกค้ามี AI 700,000เดี๋ยวพี่อ่านให้เพื่อนๆฟังนะแจ็คนะ
ค่ะได้ค่ะ
มีเหมาจ่าย1 ล้านแล้วก็มีค่าห้องแบบดั้งเดิม2,200มี HB ธรรมดา HB ธรรมดานะคะหมายถึง HB ดั้งเดิมเลยอะวันละ 2,000 มี ECAR 44 โรคร้ายจ่ายเป็นก้อนนะคะก็คือ 500,000 นะคะนี่คือที่ลูกค้ามีอยู่หลังจากขอลดจากขอลดเบี้ยนะคะขอลดความคุ้มครองเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหม ลูกค้านอนอยู่กี่วันนะคะ
ใช่ค่ะ นอนอยู่ที่เชียงใหม่ราม27วันค่ะ
ค่ะเคลม AI 55,000เคลมค่าชดเชยนะคะแล้วก็ แล้วก็เคลมอ๋อพาสโกเคลมได้เต็มที่500,000เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต่อการเข้าครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายมันน่าจะเกิน500,000ไหมแล้วก็เลยได้500,000แล้วยังได้จาก2,200เนี่ยอีก117,200แล้วยังมีค่าชดเชยให้อีก110,000ค่าชดเชยวันละ
ค่ะ
2,000 อย่าทำเล่นไปนะได้เยอะมากเลยค่ะนะคะแล้วก็มี ECR อีก 500,000 ที่ ECR ได้เพราะอะไรรู้ไหมน้องๆเพราะว่าโรคไฟไหม้น้ำร้อนลวกเบิร์น ไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยต้องลึกถึงผิวชั้นที่3เพราะว่าผิวเราเนี่ยเหมือนหมูนะหมูมี3ชั้นถ้าลึกถึงผิวชั้นที่3แล้วหมอก็เขียนว่าไม่เป็นบริเวณ 20% ของร่างนะคะ นะไม่เป็นบริเวณ 20% ของร่างของเขาก็จะจ่ายถ้าซื้อล้านจ่ายล้านซื้อ 500,000 จ่าย 500,000 แสดงว่าลูกค้าคนนี้เข้าข่ายเขาเรียกว่า stage 3ระยะที่3ถ้าลึกถึงผิวชั้นที่2จะกลายเป็น1ใน18โรคระยะเริ่มต้นนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่จะต้องดูบริเวณที่กว้างลึกจริงแต่ถ้ามันตีแล้วตีร่างของแต่ละร่างแต่ละคนเนี่ยเรียกว่า 100% ถ้ามันไม่ถึง 20% นะคะก็จะไม่ถือว่าเป็นไฟไหม้น้ำร้อนลวกแบบ ECR
นี่คือ HB ธรรมดา
นี่คือ HB ธรรมดาหรือเปล่าคะน้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ HB
HB ธรรมดาแสดงว่าคนนี้นอน55วัน
ใช่ค่ะ เพราะว่านอนโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเนี่ย 27 วัน เนื่องจากว่าหนูได้ทำการเช็ควงเงินค่ารักษาตัวให้น้องทุกวัน
อืม
พอได้ 27 วันปุ๊บ วงเงินมันเกิน
อ่า
มัน หมดไป 700,000 กว่าบาท ซึ่งมันเกินวงเงินละ
อ่า อันนี้น้องแจ็คเขาบอกว่าเขาเขียนมาเดี๋ยวพี่มดยังไม่ให้ดูเพราะว่าเคลมอันนี้คือเคลมได้1,200,000
น้องจะ
1,208,000 1,282,000แต่อันนี้น้องแจ็คทำให้ดูแบบนี้ค่ะว่านี่ค่ะการนอนยังนอนได้อยู่แต่สิทธิ30 บาทพวกเราเห็นไหมคะ มันคืออะไรคะน้องแจ็ค อืม
เนื่องจากว่าวงเงินในโรงพยาบาลเชียงใหม่รามมันเต็ม
ค่ะ
ก็ได้คุยกันกับผู้ปกครองน้องว่าถ้าหากว่าเราอยู่ตรงนี้ต่อ วงเงินที่เราจะต้องจ่ายส่วนต่างเนี่ย ตอนนี้มันมีส่วนต่างอยู่ 86,000 ละเนี่ยค่ะ
อือฮะ
ก็คุยกับผู้ปกครองว่างั้นย้ายน้องกลับ โรงพยาบาลในจังหวัดลำปาง เพราะอันเนี้ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงใหม่
เออ
แต่น้องเป็นคนลำปางก็พากันกลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลลำปาง
อืมอืม อืมอืม
ก็ตอนแรกก็กะว่าจะรักษาตัวโรงพยาบาลเอกชน
อืม
แต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่ลำปางไม่มีหมอเฉพาะทางเรื่องนี้ดูพอเขาเห็นแผลแล้วอะค่ะ
อือฮะ
เขาไม่มีเฉพาะทางเรื่องนี้ก็เลยย้ายไปที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
อืม
ก็ใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกโรคในการรักษาตรงนี้
โอ้โห สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะสิทธิ์30
แต่ก็
บาทเพราะว่าจริงๆแล้ว30
ใช้
บาท มันต้องเป็นเรื่องฉับพลันทันด่วนหรืออะไรเปล่าหรือไม่เกี่ยวเนาะอันนั้นคือประกันสังคมที่ไม่ใช่โรงพยาบาลประกันตน อืม
ค่ะ ก็แจ้งใช้สิทธิ์ 30 บาท รักษาตัวก็
ฮะ
ใช้ได้ต่อ แต่เราก็ทำการเคลมเงินชดเชยรายวันให้น้องในระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางเนี่ยอีก
อืม
28 วัน
น้องโชคดีนะคะเนี่ยที่แผลไม่ติดเชื้อแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะเริ่มต้น27วันแล้วก็มานอนอยู่ที่โรงพยาบาล ในจังหวัดลำปางอีก28วันแต่ไอ้หมวดค่ารักษาที่ต่อการเข้าครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็หมดเพราะว่ามันได้แค่500,000เพราะว่าซื้อแผน1ล้านนี่ขนาดแผน1ล้านนะแสดงว่าแผน 1ล้านเอาไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
2,200นะก็อย่าไปหวังอะไรเลยมันก็ได้น้อยแต่ได้ค่าห้องไปเรื่อยๆจริงไหมแจ็ค อ่า
ใช่ค่ะ
พอค่าห้องมาได้365วัน
ห้องไป
อืมอืม
ค่ะ
แล้วออกจากโรงพยาบาลนานไหมคะเช็ค ECR ถึงมาหรือว่าตัวแทนทำเคลมได้ทันทีทันใด
หนูทำเคลมให้ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือ พอส่งเรื่องเคลมตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าร้อนใจเพราะว่าอยากให้น้องคือเหมือนกับให้เขามีกำลังใจน้องร้องไห้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เราพยายามมาดูแล้วว่าจะทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้อย่างน้อยน้องได้มีเงินหมุนต่อในครอบครัว มีเงินหมุนต่อในการจ่ายส่วนต่างพอย้ายมาที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางเช็คก็ตามมาทันทีเลยค่ะ AA ใจดีมากคือแบบจ่ายเช็คให้เร็วมากขออย่างเดียวขอให้เราส่งเอกสารครบค่ะ
อืม ใช่เหมือนที่พี่จูนบอกว่าถ้าข้อมูลเราครบเนี่ยภายใน15วันทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
บางเคสเร็วกว่านั้นอีกแต่เนี้ยจะให้ดูว่า27วัน28วันนอนทั้งหมด55วันมีค่าชดเชยแค่ 2,000 เนี่ยก็ได้ 100,000 110,000 คราวนี้น้องอ่ะในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคือเป็นแค่ข้างล่างหมายถึงว่าตั้งแต่ขาลงไปตรงแขนตรงหน้าเนี่ยน้องยังปกติอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องเขาทำงานได้ยังคะ
ทำงานได้แล้วค่ะจริงๆคุณหมอบอกว่าเคสเนี้ยน้องจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวทั้งหมด2 ปี
2 ปีเพื่ออะไรคะ2
แต่เนื่องจาก
ปีเพื่ออะไร
เพราะว่าแผลมันลึกแล้วมันทำให้คือแผลมันขอโทษนะคะมันอยู่ที่ว่าใต้เท้าด้วยอะค่ะ
โอ
มันทำให้น้องเดินไม่ถนัด
้ เออ
แล้ว
นะคะ
ขาไม่มีแรงเพราะว่านอนอยู่ กับที่นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลทั้งหมด50กว่าวันแต่ต้องมานอนอยู่ที่บ้านต่ออีกเป็น3-4
อืม
เดือนเลยอะค่ะ
เออนะคะ
เลยทำให้เคลม AI ได้อีก
โอ้เพราะว่า AI เนี่ยนะพวกเรานี่ทำให้พี่มดคิดหลายเรื่องนะว่าเอ๊ะจะสอน
ค่ะ
AI ดีไหมอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุ AI RCC และพร้อมบันทึกเพิ่มเติม AI เนี่ยนอนโรงพยาบาลก็จะได้ 0.3% 700,000คูณจุดสามได้เท่าไหร่เร็ว700,000คูณจุดสาม นอนโรงพยาบาลได้จุดสามยังบวกกับไม่สามารถทำงานได้เขาเรียกว่าทุกพลภาพทั้งหมดชั่วคราวเนี่ยอีกจุดหกนอนโรงพยาบาลเลยได้จุดเก้าเปอร์เซ็นต์เอา700,000คูณจุดเก้าได้6,300ต่อสัปดาห์นะคะนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะได้6,300ต่อสัปดาห์กลับมาบ้านนะคะได้จุดสองเปอร์เซ็นต์นะคะเอา700,000ตั้งคูณจุดสองได้เท่าไหร่คะ14,400ได้1,400ต่อสัปดาห์เห็นไหมนอน AI นะคะ AI กับ HB เนี่ยมันเป็นตัวไรเดอร์ที่น่ารักต้องมีแนบมีติดไว้เพราะว่าเวลาจ่ายเช็คให้มันจ่ายให้กับผู้เอาประกันแต่ส่วนค่ารักษามันจ่ายให้กับโรงพยาบาลจ่ายให้กับคลินิกดังนั้นลูกค้าคนนี้เวลามานอนอยู่บ้านต่อให้ไม่ได้ HB นะคะแต่เขาจะได้จาก AI จริงไหมแจ็ค
ใช่ค่ะ
เออแล้ว
ช่วงนั้นก็เรื่องเคลม AI ให้น้องตลอดค่ะ
แสดงว่าลูกค้าไปโรงพยาบาลเมื่อไหร่แจ็คก็จะรวบรวมเอกสารเคลมรวบรวมเอกสารเคลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณหมอจะออกใบรับรองแพทย์ให้พักอยู่กับบ้านเป็นรอบๆไปเช่นรอบนี้1 เดือนรอบนี้2 เดือนแบบนี้ค่ะเราก็ต้องเคลมเป็นรอบๆไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นค่าชดเชย AI นะมันมี 6 ตัว6บวก1พี่มดเคยสอนนะคะ มี6บวก1แล้วบางครั้งลูกค้านะคะ เวลาที่บริษัทบอกว่าให้มานอนนะคะไม่ใช่ให้มันให้พัก1เดือน บางครั้งก็อาจจะได้ค่าชดเชยมากกว่า1เดือน บางครั้งก็ได้น้อยกว่า เพราะว่าบริษัทเขาก็จะดูว่าใกล้หายหรือยังดีหรือยัง ดังนั้นตัวแทนและคุณลูกค้าก็จะต้องเอาเอกสารมาเคลมต่อเนื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปภาพประกอบส่งให้บริษัททุกครั้งด้วย
ที่ เออ ไอ้ที่กำลังหานี่คือหาตัว AI ไม่มีรายละเอียดของ AI อยากจะให้พวกเราดูนะคะแล้วทีนี้ AI เนี่ยมี 700,000 เนี่ยแสดงว่าโอ้โหเนี่ย 700,000 เนี่ย AI มันเป็นตัวน่ารักนะคุ้มครองถึงอายุ 65 แล้วเบี้ยประกันมันคงที่ขึ้นอยู่กับขั้นอาชีพนะคะน้องๆ AI มีผลประโยชน์6+1 นะคะก็อยากจะสอนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอารมณ์ก่อนอ้าวครูอย่ามัวแต่อารมณ์
มีคนบอกว่าอยากต้องซื้อ AI เพิ่มแล้ว
ใช่ต้องซื้อ AI เพิ่มสำคัญมากแล้วชอบคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรอาชีพที่เสี่ยงที่สุดก็คือตัวแทน รีบรีบตื่นสายขับรถขับไปกินข้าวไปแต่งหน้าไปทาปากไปพูดโทรศัพท์ไป ว่าใครเนี่ยว่าตัวเองเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> ตื่นสายทุกครั้งแจ็คแล้วแจ็คแล้วครอบครัวของน้องๆเป็นลูกค้าแจ็คแล้วตั้งแต่เกิดเหตุนี้เป็นไงคะขายดีขึ้นไหมทุกคนใส่ใจที่จะมีสวัสดิการของตัวเองไหม
ค่ะ ค่ะก็ทุกคนให้ความสำคัญกับประกันอยู่แล้วสำหรับครอบครัวนี้นะคะแล้วที่มันทำให้หนูภูมิใจก็คือแบบ น้องน้องมาร้องไห้มาขอบคุณ เหมือนเขาได้รับเช็คเนี้ยแล้วเขาไป เพราะว่าธุรกิจของเขามันต้องหยุดชะงักทันทีลูกน้องที่เป็นลูกจ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ เขาแต่ว่าน้องตัวหลักอะต้องหยุดทำงานเนี่ยค่ะก็มีเงิน
ค่ะ
500,000 ของ ECAR เนี่ยค่ะมาช่วยจุนเจือในครอบครัวแล้วทำให้น้องมีกำลังใจในการลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
พอแจ็คเล่าอย่างเงี้ยพวกเราคะ ECR บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ค่าหมอไม่ใช่ค่าไลฟ์สไตล์แต่มันนี่แหละมันมาจัดการปัญหาที่มันอยู่ข้างหลังของคนป่วยนะอย่างน้องเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของอ่ะเจ้าของเกิดเหตุเนี่ยมันจำเป็นมากเลยที่ต้องมีเงินหล่อเลี้ยงลูกน้องหล่อเลี้ยงให้ธุรกิจอยู่ได้ฉันนอนเจ็บแต่ว่าไก่ก็ยังทอดอยู่ใช่ไหมอยากรู้จริงๆตอนที่น้องเขานอนเจ็บร้านเขาปิดไหมคะ
ปิดค่ะ
โอ้
เพราะว่าน้องเป็นคนที่ว่าปรุงสูตรทุกอย่าง
อ๋อกลัวสูตรหลุดกลัวสูตรหลุดอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาได้สูตรมาจากประเทศญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า อ่าแล้วสามีล่ะคะ ครอบครัวต่าง
คือสามีก็โดนกระเด็นด้วยแต่สามีอ่ะ ก็คือไม่ได้ซื้อเป็นค่ารักษาพยาบาลแบบนี้เลยน้องคนสามีไม่มีค่ารักษาพยาบาลเลยต้องแยกตัวไปในรักษาโรงพยาบาลของรัฐ
ๆเออ
ตั้งแต่ เขาก็เลยเห็นความแตกต่างเลยว่าเอ้ยทำไมแฟนเขาได้รับการรักษาอย่างดีเลยแต่เขาอะ อยู่โรงพยาบาลอีกที่นึงแล้วได้รับการรักษาอีกแบบนึงเนี่ยค่ะทำให้เขาสองคนก็คือเปรียบเทียบกันเลยให้ความสำคัญกับประกันมากขึ้นเลยอะค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืมเออนะนี่แหละคำว่าเงินชดเชยเนาะจะชดเชยอะไรก็ได้วันที่เกิดเหตุล้มไม่ว่าจะเจ็บป่วยร้ายแรงหรืออุบัติเหตุเงินก้อนมันอาจจะมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนค่าจ้างพยาบาลพิเศษหรือเอามาอุดรูรั่วทางธุรกิจนี่500,000ไม่ได้เยอะแต่มันก็เยอะสำหรับบางคนในบางสถานการณ์ดังนั้นมีติดไม้ติดมือไว้อะดีที่สุด ECR นะคะตรงนี้อืม
มีคนถามเรื่องมันไม่เป็นเคสร้ายแรงไม่ใช่1 ล้านหรอครับ
เคสร้ายแรงอ๋อถ้าเรื่องพาสโกเนี่ยนะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงนิยามของอุบัติเหตุร้ายแรงที่จะซื้อ1ล้านถ้ามาด้วยอุบัติเหตุร้ายแรงนะอุบัติเหตุแรงในนิยามของพาสโกคือสูญเสียอวัยวะข้างใดข้างหนึ่งนะคะเช่น
อุบัติเหตุ
ข้างใดข้างหนึ่งในแขนขาตาตาบอดสนิทข้างหนึ่งหรือขาขาดข้างหนึ่งหรือแขนขาดข้างหนึ่งหรือถ้าอวัยวะอยู่ครบแต่จะต้องนะคะจะต้องทุกพลภาพต้องได้รับคำว่าไม่สามารถปฏิบัติภารกิจประจำวันได้เองอย่างถาวรนั่นคือ นั่งเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าวกรณีที่จะรู้ว่าทำไม่ได้แบบนี้คือต้อง180วัน แต่น้องอ่ะเขานอนอยู่ประมาณ50วันนอนอยู่50วันแล้วน้องขยับขยายทำนั่งเองได้เดินเองได้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีพาสโก1ล้านเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วจะเข้านิยามคำว่าอุบัติเหตุร้ายแรงนะคะถ้าแขนขายังอยู่ครบก็ให้ดูจากภารกิจประจำวัน ถ้าหมอบอกว่าคนนี้เนี่ยเดินเองไม่ได้แน่ๆหรือนั่งเองไม่ได้แน่ๆอย่างถาวร3ใน6จำได้ไหมคะ3ใน6 6อย่างมีอะไรบ้างแอดมิน นั่งเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าวโย
อืมเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าว โย
มีโยด้วยนั่งเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งกายกินข้าวเรื่องนี้ดูจากไหนดูจากเตียงโรงพยาบาลเวลาไปนอนโรงพยาบาลนะคะเวลาคนไข้นั่งไม่ได้ก็จะมีไขเตียงเวลาเดินไม่ได้ก็จะมีคนมาพยุงนั่งรถเข็นเวลากินข้าวไม่ได้ก็สายยางหรือมีการมาป้อนอาบน้ำไม่ได้ก็เช็ดตัวขับถ่ายไม่ได้ก็สวนแต่ลูกค้าคนนี้ขยับตัวได้ทำอะไรได้เลยไม่เข่าไม่อุ้ย
ไม่
<coughs> เขารู้เลยว่าอยู่โคราชเด้อเลยไม่เข้าข่าย อุบัติเหตุร้ายแรงอันนี้เคลียร์ไหมคะเคลียร์ไหมคะน้องแจ๊คคะมีอะไรจะฝากอีกไหมคะถ้าวันนี้
ค่ะ
ลูกค้าเขามีความรู้สึกไหมคะว่าถ้าเลือกได้ย้อนได้เขาจะไม่ลดผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยรู้งี้รู้งี้
ค่ะแน่นอนค่ะอันดับแรกเลยอยู่ที่ตัวแจ็คเลยอะค่ะ แจ็คต่อไปเนี้ยแจ็คจะไม่ขายแผนล้านแล้วมันทำให้หนูตระหนักมากขึ้นว่าถึงจะอยู่ต่างจังหวัดค่ารักษาพยาบาล1 ล้านยังไงมันก็ยังไม่เพียงพอมันทำให้หนูต้องคิดก้าวต่อไปแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องขาย2 ล้านขึ้นไปนะคะและบางครั้งค่ะความพอเพียงของลูกค้าอาจจะไม่เพียงพอกับค่ารักษาพยาบาลที่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ
อืม
อีกรอบสิอีกรอบสิคำพูดเมื่อกี้
ความเพียงพออาจจะไม่พอเพียง
ความพอเพียง
ความพอเพียงของลูกค้า
คอความพอเพียงของลูกค้า
อาจ
อาจจะไม่เพียง
จะไม่เพียงพอกับค่ารักษาพยาบาลก็ได้ค่ะ
อาจจะไม่เพียงพอกับค่ารักษาพยาบาลก็ได้อันนี้น้องก็ท่องมาครึ่งวัน <laughs> พูดเล่นแต่ว่ามันดีมากเลยความพอเพียงของลูกค้า
อาจจะไม่เพียงพอกับค่ารักษาพยาบาล
อาจจะไม่เพียงพอต่อค่ารักษาพยาบาลก็ได้ใช่ใช่ทำไมเราจะต้องขาย1ล้าน1ล้านล่ะทำไมเราไม่2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน
อืม
ถ้าเราไม่ให้ลูกค้ารู้อะหรือว่าเราบอกว่าไอ้1ล้านเขาปิดไปแล้วออกพูดไปนะคะคือเอาตรงๆว่าเราก็จะต้องเอาเคสแบบนี้ให้เขาดูนี่ขนาดน้ำร้อนลวก
เพื่อลูกค้า
นะคะเพื่อคุณลูกค้าก็ต้องบอกว่าอยากให้ขยับสัก2 ล้านค่ะอย่างน้อยได้ค่าห้อง4,000แล้วก็เหมาจ่ายค่ารักษาต่อครั้งต่อกันเข้าครั้งใดครั้งหนึ่ง1 ล้าน ทั้งปี2 ล้านนะคะน้องแจ็คเนาะ
ค่ะ
น้องแจ็คขอบคุณมากมีอะไรจะฝากอีกไหมคะกับฝากถึงตัวแทนก็ได้อะฝากถึงตัวแทน
ก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณพี่เต่าพี่อ้อก่อนนะคะ ที่เมื่อเช้าจู่ๆก็ไลน์มาหาหนูเพื่อที่ว่าเฮ้ยแจ็คพี่อยากให้แจ็คแชร์เคสของลูกค้าแจ็คอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่เต่าพี่อ้อนะคะ
อืม
แล้วก็มันทำให้หนูตื่นเต้นทั้งวันเลยค่ะพี่มดค่ะเตรียมเอกสารให้พี่มด
อ่า น่ารักนี่พี่ขอบอกเลยว่าเธอเตรียมเอกสารให้พี่ทำงานง่ายมากแล้วอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับมหามวลชน <laughs> นะคะแล้วก็อย่างที่เธอบอกแหละพี่มดก็ถามพี่อ้อพอพี่มดเห็นพี่อ้อเข้ามาทุกวันทุกวันพี่มดก็รู้ว่ากำลังใจอะเนาะเวลามีคนเข้ามาเราก็อยากจะพูดคุยด้วยพี่อ้อพี่อ้อมาแชร์เคสหน่อยพี่อ้อบอกเออเออเดี๋ยวถามน้องให้เพราะมันมีเคสหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างเงี้ยพี่อ้อก็เลย
ค่ะ
โยนไปให้แจ็คแล้วก็พอเห็นแจ็คเตรียมเอกสารนี่ร้องว้าวเลยว้าวว่า เออเนี่ยมันดีมากเลยมันชัดเจนมากเลยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณขอบคุณไปถึงคุณลูกค้าขอให้ขายไก่ดีๆนะคะขอบคุณที่ให้เอาเคสมาแชร์ค่ะ นะคะแจ็ค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะแจ็คขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
นะคะ
พี่มดัมากๆ
บ
ค่ะขอบคุณคุณสามีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแจ็คค่ะ
ค่ะ สวัสดี ค่ะ
ค่ะ